นี่บัวแดงค่ะภาษาเขมรเรียกว่าปลึด อันนี้ตะเปิลไตรนี่นี่นี่ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ทุกคนลืมเดี๋ยวคิดก่อน แน่นใช่ละกบยัดใส่โอ้ยเครื่องแน่นๆเลยค่ะพี่น้อง พาด มีไข่ด้วยค่ะพยายามนึกชื่อ นึกไม่ออก จะเกิดภาษาเขมรเนาะตะเปิลไตร ใบมันเหมือนแก้มปลา ตะเปิลไตรนี่คือแปลว่าแก้มปลาด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซ่บค่ะมาค่ะวันนี้นะคะเมนูแซ่บๆอีกแล้วค่ะพี่น้องนี่ เคล็ดลับคนไดเอทนะคะข้าวเย็นเนาะ น้ำพริกหล่น ภาษาสุรินทร์ภาษาเขมรสุรินทร์เนาะเขาเรียกว่าจรั๊วะโดงด้วยจ้ะน้ำพริกกะทินะคะที่ลิซ่าชื่นชอบเนาะส่วนมากเขมรก็คือจะชอบกินนะคะเขมรสุรินทร์บุรีรัมย์เนาะ ศรีสะเกษนะคะมาค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันผักวันนี้ก็ผักบ้านๆค่ะพี่น้องนี่ บัวแดงค่ะ ภาษาเขมรเรียกว่าปลึด อันนี้ตะเปิลไตรนี่นี่นี่ ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ทุกคนลืมเดี๋ยวคิดก่อน ตะเปิลไตร ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะ อะไรอะพี่น้องบอกเนี่ย รู้จักแต่ภาษาเขมร นี่ค่ะ แซ่บๆโอ้ยอันนี้กบยัดไส้ รู้จักแต่ภาษาพื้นบ้านเจ้าของเนาะ มันมันติดอยู่ที่จมูกค่ะพี่น้อง อันนี้มาหลอกช้อนด้วยจ้ะภาษาไทยก็ผักอะไรผักช้อนบ่ นี่ค่ะกบยัดไส้นะคะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง กระเจียวมะเขือ ต้มแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็อนอร์ผักสาบหรือผักอีนูนนะคะ วันนี้เป็นผักบ้านๆเลยค่ะพี่น้องง่ายๆเลยค่ะมาค่ะแซ่บๆน้ำกันนี่ น้ำลายแตกเมนูนึกอยากค่ะพี่น้อง กินส้มตำหลายวันมันก็ไม่ดีเนาะแสบท้องนะคะ อันนี้น้ำพริกกะทิจะไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะจะมันๆ แซ่บ ปกติเหมือนจะทำน้ำพริก กะทิปลาทูเอ้ยไม่ใช่น้ำพริกปลากระป๋องโอ้ยคือว่าผิดหลายจ้ะเนาะไม่ได้ถอนหรือเปล่า นี่ค่ะวันนี้เป็นหล่นปลาทูนะคะแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องนี่ มาค่ะ กับข้าวสวย ใช้ช้อน น้ำลายแตก อือหือ แบบ ที่สุดครับพี่น้อง อืม เรียกว่าผักอีหยัง บอกเนี่ย อันนี้คือลืมจริงๆนะคะ รู้จักอยู่แต่ว่ามันลืมชื่อ ใช้มือแล้ว มะเขือ กินคนเดียวนะคะ ใส่ไปรส กระเจียว ลวกแล้วเรียบร้อย หอม ผักอีนูน เป็นผักป่า ต้นเป็นเถาวัลย์เนาะ เถาวัลย์ยามเดินป่าหลงป่าก็คือใช้เถาวัลย์ของผักอีนูนนะคะ อือหือ เข้ากันแห้ง ขอโทษขออภัยวันนี้กินกับข้าวง่ายๆเลยจ้ะพี่น้อง บางคนรอดูเหมยกินส้มตำไง จริงๆอ่ะชอบกินแบบนี้มากๆ เมนูโปรดเลยก็ว่าได้ ล้างแล้วด้วยจ้ะ มัดไว้ ไม่ให้มัน อัน กระจัดกระจายเนาะ เขมรบ้านหนูเรียกว่าปลึด บัวแดง นี่จ้ะ ม้วนจังซี่เลยเนาะพี่น้อง ใส่ไปเลยจ้ะ จังไงจังไงพังคะเนียด้วยจ้ะไม่เอาบงโปรนเนาะ นี่แน่บานบองตีจรกโดง นี่จ้ะ อืม กรอบ อันแก๊บบอบ ไม่ครบจันจันจมกระนม จมกระนมก็มาเนาะ ดีนะไม่เป็นอย่างอื่นพี่น้อง เขมรด้วยจ้ะชอบอุทานจมกระนมจมกระนมนี่คือไพเราะที่สุดแล้วนะ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นนี่ไม่เพราะเลยนะ นี่ค่ะ เอา คือแบบอัดแน่นแท้ละกบยัดไส้นี่ โอ้ยเครื่องแน่นๆเลยค่ะพี่น้อง พาด เฮ้ยมีไข่ด้วยค่ะกบยัดไส้มีไข่ ไข่กบ ฟ้าร้อง เลิศแห้ง โอ้โห โอ้โหไข่กบไหม เจ้านี้อร่อยมาก ซื้อมาจากตลาด ตลาดไอคิว อร่อยอ่ะ อืม ชอบอ่ะ เผ็ดจัดจ้าน มีกระชายมีขมิ้น ใบกะเพรา อะไรอะพริกแกง ใบมะกรูด พริกกระเทียม อือหือ ฟินค่ะพี่น้อง <laughs> รวมใจ เกือบไปคาอยู่ในคอแล้ว ขออนุญาตใช้มือกินด้วยจ้ะวันนี้ไม่สุภาพขออภัยเด้อพี่น้อง กินมือนี่คือแบบอรรถรสที่สุดแล้วนะสำหรับเหมยนะ ไม่อายด้วยเด้อ ไม่อายนะคะแต่ขออนุญาต พิซซ่ามาแรกก็ไม่ยอมด้วยจ้ะ จับให้ ผักประเภทนี้นี่คือที่เหมยเลือกมานี่คือ กินกับหลนแซ่บ ยังมีอีกเยอะเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่า เยอะเกินแล้วเหมยจะเลือกไม่ถูกว่าจะกินอันไหน กินกับยอดกระถินก็แซ่บ กระถินหรือว่ากระเฉดเนาะ ขาดไม่ได้คือผักแว่น คือเหมยไปตลาดมาน่ะ ผักแว่นมันมันไม่ค่อยสวยค่ะพี่น้องก็เลยไม่เอาเนาะ มันไม่สะอาด อืมอันนี้มันสวย นี่เป็นผัก ที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ บึงคลองอ่ะ ที่เงียบนี่คือ พยายามนึกชื่อ นึกไม่ออก สกัลภาษาเขมรเนาะ ตะเปิลไตร ใบมันเหมือนแก้มปลา ตะเปิลไตรนี่คือแปลว่าแก้มปลาด้วยจ้ะ อืมอืม โอ้ไข่แม่ นี่ค่ะพี่น้อง ใส่ไข่กบไปด้วยเนี่ย อืม หลายคนบอกว่า ชอบให้เหมยพูดภาษาเขมรด้วยจ้ะ พูดแซมๆนิดๆหน่อยๆเนาะ เผื่อพ่อแม่พี่น้องทางบ้านแบบฟังไม่ออกนะคะ ไอเราก็ขี้เกียจแปลให้เนาะ หกบายจะงานจะงานพองคะเนียด้วยจ้ะไม่เอาบังประโอนเนาะ กินข้าว แซ่บๆน้ำกันเนาะ คลิปนี้อยากกินยาวๆอ่ะพี่น้อง มันอร่อยจริงๆ ฟินอ่ะ วิธีทำด้วยจ้ะ เลื่อนดูในคลิปก่อนๆเด้อเหมยทำไปแล้ว พวกนี้มันอยู่ในตระกูลบัวด้วยจ้ะ วันนี้ก็อยู่ในตระกูลผักตบ เนี่ยมองไม่เห็น แซ่บแห้งจ้ะ ใช้เนื้อปลา เนื้อปลาทู หรือว่าปลากระป๋อง อร่อยมาก เหมือนว่าปลากระป๋องอะแซ่บกว่า เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งเนาะ เอาแมงวันมาตามจ้ะพี่น้อง อืม อืม เป็นเมนูเปลืองข้าว แซ่บน้ำกันเลยพี่น้อง อืม โอ้โห ไข่ ไข่กบ อ่ะ แกะให้พี่น้องเบิ่ง ดำๆ ตอนแรกตกใจว่า เอ๊ะ มันคืออหย่างน้อนี่ ไข่กบค่ะพี่น้อง อืม มันเยอะมาก เป็นกบตัวใหญ่ เดี๋ยวหาซื้อกบได้นะคะ เดี๋ยวเหมยจะมาทำวิธีทำเนาะ วิธีทำกบยัดไส้ แบบฉบับคนสุรินทร์เนาะ ลมมาค่ะพี่น้อง เมนูสุดโปรด อืม บัวแดงแซ่บจ้ะ หมด หมดก่อนเขา จำไปแล้วสิเนาะ สุรินทร์นิยมทำแล้วนะน้ำแอนน้ำพริกกะทิ เวลาอ่านงานตรงงานแต่งงานบุญต่างๆเนาะ ขาดไม่ได้ด้วยจ้ะ ผักตอบหรือผักอีนูน แบบพันเล็ก สุรินทร์ฝนตก ตกปล่อยๆด้วยจ้ะหลายวันละติดต่อกันเนาะ นี่ค่ะเออใหม่แล้วฝน พูดปุ๊บมาปั๊บ แซ่บแห้ง เกินคำบรรยายจ้ะเมนูชอบ ข้าวหมดจ้ะพี่น้อง เยอะนะคะจานหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่เยอะ ขอตัวไปแถมข้าวอีก